ที่สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC ป๋าอำนาจ ลำเพลิน Official ครับ มาถึงบ้านแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้เป็นเลิกการย่ามดีครับพี่น้องเอ้ย ท่านผู้นำตำบลแพงเพิ่นมายามมาเยี่ยมมายามนายแม่สุขภาพเป็นจังได เดี๋ยวเฮาเข้าไปเบิ่งครับ ถึงบ้านแล้วครับพุ่นน่ะ ท่านผู้นำ หมู่บ้าน16หมู่บ้านตำบลแพงครับ16หมู่บ้าน โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีครับ ป้าเต็มห้องอาญาเลย ท่านนี่
เอา มื้อนี้ก็ขอบคุณท่านผู้นำ
ครับคุณนะครับ
แพงของเฮาสุขคน
ท่านผู้นำตำบลแพงครับ16หมู่บ้าน ครับบัดนี้เชิญกินข้าวได้บัดนี้ ขนมจีนครับไอ้ตำบักหุ่ง ครับเครื่องดื่มชูกำลังโอ้ขอบคุณหลายๆครับที่ครับ มาเยี่ยมมายามให้กำลังใจแม่สุภาพ
เดี๋ยวคุยกับอำนาจคือที่หลังใจเขาเอิ้นตา
ครับ
มันบ่ทันได้เฒ่า
<laughs> โอ้ FC ป๋าอำนาจตัวนี้
ช่องไหนคือบ่โพดพ่อเนี่ยทั้งไลฟ์สดทั้งถ่ายคลิปเลยเถอะ
โอ้บ่ธรรมดา
โอ้บ่ธรรมดาเลย
ครับเอาคุณแม่กำลังอวยพร ครับ
ก็ช่องพยาบาลมีช่องเดียวเว้ย เสียเปรียบหมู่ ใจสดบ่ได้ พยาบาลเสียเปรียบหมู่
ครับพี่น้องครับเอาเชิญกินข้าวครับบัดนี้ ท่านผู้นำชุมชนของตำบลแพงครับ16หมู่บ้าน กำลังไปเอางัวมา กำลังงัวมาแทงอยู่
อันนี้ผู้ใหญ่บ้านผู้ใดนี่
เอ้า
เพิ่นจำได้ดีเนาะ
คือหน้าลึกหน้าลึงลึง
เออนี่เขียวมาแน่คนว่ะ
โอ้จำได้ โอ้จำร้านเคยได้เยอะเว้ย ผู้ใหญ่บ้านหมู่4ครับท่านชาวลิตผลศรีผลสมอ
ที่ว่าอัปเดตอาการ
เออ
นั่นล่ะว่าสิมานํกันล่ะก็เลยว่าโอ้ยพอเริ่มนำมันไปหลาย
ครับ
แต่ว่างานบ่ทันได้อยู่เดินบ่ทันได้
เขาพ่อกินบ่เนาะ เดี๋ยวก็เศร้าแหละครับผู้นำหมู่บ้านผู้ใหญ่บ้านเพิ่นพามาครับวาระประชุม คือนี่วาระพิเศษครับผู้ใหญ่บ้านเพิ่นพามาแม่นบ่
ครับ
เป็นวาระจรเนาะ
เป็นวาราจรท่านกำนันเพิ่นอยากให้พาผู้นำมา
ครับ
ถือว่ามาเยี่ยมยามถามข่าวมาให้กำลังใจ
พี่น้องอันนี้คลิปแรกครับ
ท่านผู้นำ
แม่
เอาเชิญครับผู้ใหญ่
สวัสดีครับว่าสิบ่ทายเด้
เอากระทายเนี่ยล่ะ
เอา
ปาสิว่าทาย
พ่อกับพี่กับน้อง
สุดยอดเลย
ไข่แน่ล่ะบ่ไข่แน่เนาะ ปวดอยู่ เดี๋ยวก็เศร้า ข้างหน้าสิพาไปร่ำคือเก่าล่ะ กินเขาหลายๆเด้อ
ร่างใจมากหลาย
โอ้กำลังใจมาหลาย
ขอบคุณ
ขอบคุณ เอาขอบคุณ FC เนี่ยเพิ่นถามข่าว
ขอบคุณ FC แล้วก็ขอบคุณผู้นำซุ่มซน
ครับ
ที่มาให้กำลังใจคุณแม่มื้อนี้
ครับ
ให้มีความสุขความเจริญ ร่ำรวยตลอดไปสุขผู้สุขคน
ครับผม
ปีใหม่ก็ได้
ครับเอา ให้คุณย่ากินข้าวไป ครับเอาครั้งแรกเลยครับที่ว่ามาไทย ช่องของป๋าอำนาจครับขอให้แม่เศร้าเร็วๆเด้อ
บัดนี้ท้ายมือนี้
เดี๋ยวบักหลาสิพาไปล่ำน้ำ เดี๋ยวบักหลาสิพาไปล่ำน้ำ
บักลาเด้
บักหลาอำนาจ
บักลาลูกโก๊กเหรอ
เออ ไปเทคแค่พุ่นน่ะพุ่นละครับ มาดิ
ท้ายมือนี้ลงมือนี้ไล่ตัวคนเมือง700กว่าเหรอ
น้องแม่โอ้ ช่องมันดัง เอ้าสวัสดีครับแม่ไพ่เซียวหักเซียวแพงคุณแม่เอาไว้พ่อไหนคุณแม่เศร้าเร็วๆแน่
คุณแม่คือว่าเอ้ย หายมือหายวันไปเด้อลูกไข้ไข้เก็บไป อันไอ้หายไป มื้อนี้ไข้ดิมื้อนี้พ่อแม่เบิ่งว่าไข้เลย
ครับแม่นแม่
เพราะว่าโดน แม่ก็บ่มาตั้งวันซั่นดิก่อนแม่ก็มา
ครับครับ
ก่อน
เอาให้ช่วงให้เศร้าเจ้าก็มาเบิ่งเซียวแกวดูๆเบ้าตุ้ยครับ มาเบิ่งพี่น้องเอาเบิ่งไปเบิ่งทางพี่กันบ่นี่ ว่าตำบักหุ่งอีกเร็วตำบักหุ่งอีกเร็ว แม่มาตำบักหุ่งอีกแม่ ตำพูดเร็วตำส้มตำ พูดละครับขอบคุณท่านผู้นำชุมชนนะครับเด้อ
อันนี้ปาล์มนะถ้าแม่ไปลำบาก
เออ เดี๋ยวไอ้เขย่าไปเอาเนื้อมาอีกอยู่ แป๊บหนึ่งถ้ากินจูกัน อันนี้ออเดิร์ฟเอา ขนมจีนครับไอ้ตำบักหุ่งไปก่อน
อันนี้นะครับพี่
ออเดิร์ฟไม่อยู่ เดี๋ยวนะพลเราไปเอา
ครับ
นะครับ
เด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ
ครับครับผู้ใดเลย นี่บ้าน นี่บ้าน คุณแม่
มีเต็มรีวิวเลย
ครับท่านผู้นำชุมชนครับของตำบลแพง เทคแค่เบิ่งดูแลกันเด้อ ผู้ใดล่ะ FC คือพี่น้องทางไหนบ่ ผู้ละครับ สร้างเต้น ของเฮามานั่งพี่
แม่หัวหน้าหมอลำหนึ่งในสยาม
โอ้แม่ผ้า คุณแม่ผ้าสวัสดีครับ
อันนี้หมอลำกัน
สวัสดีครับ เชิญเรากำลังตื่นพอดีเชิญนั่งครับ
ไปกิน
เชิญไปแล้ว ได้ไหม ไปครบเด้อเทคแค่ได้เลยเจ้า ครับเดี๋ยวไปซื้ออยู่เดี๋ยวแป๊บนึง ครับ มาเยี่ยมมายาม ตำบักหุ่งทางพี่คือบอกมา แม่ กำลังพี่ครับพี่น้องน้องรถเมล์กำลัง เตรียมรับแขกครับ นี่ของลุงบ่
ของเจ้าของเบิด
ปลา ตำบักหุ่งไหม
เอาว่ะ
ปลาแซ่บปากแดง
เอาโทรศัพท์เข้ามาถ่ายเนี่ย ต่อคลิปต่อ
กำลังไปตักคุณ นี่แบ่งใส่จานลูกนี่ เอ้าเขาคือบอกมา
ไปดอกนั่น
ครับ
เฮ้ยเฮ้ย
ครับ ผมตำ นี่เดี๋ยวเอานี่เอาให้นี่จักสองขวดเลย
บ่เอานี่
นี่
เอาไปใส่
ท่านผู้ใหญ่บ้าน
หืม
คัน
ครับ
คันบ่ได้80 ปีโจจะตายเด้อ
โอ้ยครับขอบคุณครับ
เออ
อยู่ดีมีสุขครับ
นั่นละ
ครับ
บอกแค่นั้นละอันนั้นคือกันนั่น
ครับ ครับผมสาธุครับ
เออ ไปดิ
ครับผมขอบคุณครับ
เดินนั่งเดินเลย
ได้แล้วได้แล้วทั้งทีเลย เอาแม่เอาเขาเอาเขามาเร็ว ไปเมืองในเงี้ยไปเมืองในเงี้ย เพื่อเพิ่นเอาเขา เดี๋ยวน้องพดเปลวเนื้อมาดูราคาได้ลวกราคาได้ก้อย จะเข้า กำลังมาแล้วล่ะ เดี๋ยว พี่นั่ง เดี๋ยวถ้าลวกเนื้อกันครับลวกจิ้มกัน เราไปเอาเนื้ออยู่ จะมาแล้วล่ะออกมาแล้ว
หน้าตาป๋าอำนาจเลยยังหนุ่มๆอยู่
ขอบคุณครับ
เขาเอิ้นตามหัวสิ
ครับ เดี๋ยวก็ไปย่อมมือเก่าละ
ช่วงนี้กำลังฮิต
เกาหลีเกาหลี
ตำบักหุ่งแซ่บๆปลาแดกแซ่บ
เอาไปว่าคุณพูดได้เกี่ยว พอเกี่ยวเขา ขออนุญาตบาดคำหลายๆได้อบ่ได้เตรียมตัวเพราะว่าพยาบาลเราก็บอกว่า สิมาจังไดมาเบิ่งมาแย่งซื่อๆแค่นั้นล่ะโอ้ย ขออนุญาตขาดตกบกพร่องจังไดก็ขออนุญาตบาดคำครับ เอาครับคลิปนี้ไปซ้ำนี่ล่ะ คลิปหน้าพอกันไหมปลานางมากินไหม เอาคือบ่ตักมาให้ป้าตักมาข้างในพี่ไหม
เอาถาดมาหลดด่วนนกถาดมาเลยมา
เอา โอ้วันนี้ทางพี่ไทยขั้ว
อุ้ยสัญญาณมันตัดอ่ะลูกอ่ะ แม่ ลงอะไรลงอะไรแม่ลงทำไมเน็ต
โอ้ข้างในคือกินของดีแท้
เอาส้มผักอะไรได้เหรอ
เออส่งพักมาไหม
ป้า
ตักพักเอาส่งพักมาเลย
เน็ตมัน
เอาครับคลิปนี้ไว้เท่านี้ครับ
มันได้ไหม
คลิปหน้าพอกันไหมครับวันนี้บรรยากาศ ไอ้ไทยบ้านพี่น้องเอามาเยี่ยมมายาม พี่น้อง อันนี้คุณแม่ คุณแม่พาหนึ่งในสยามครับ มาเยี่ยมมายามครับ วันนี้กันคุณแม่
ดูแลให้นำแม่
แม่อู แม่อุสา แม่พาปะนะ
หนึ่งในสยาม
แม่อุสาหนึ่งในสยาม ขอบคุณมากครับ
แม่อำนาจ
ครับผม
ในกระซอยกัน
ขอบคุณนะคะ
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะอ้าย
ครับ
แม่คือฮอดแม่ แม่ก็เลย
ครับ
เป็นอ้ายอยู่เด้เนาะ
ไหนก็พาแม่มาเนี่ย
18 ครับ 18
อ๋อ
50 ปี ปีนี้ล่ะ
ตอนนี้กำลัง
โอ้ย แสดงว่าเป็นเอื้อย
ครับ เป็นเอื้อย
ยายที่เป็นเอื้อยหมู่ล่ะ
ครับผม ขอบคุณ
ผมออกมาก่อนเดี๋ยว
ขอบคุณนะครับเด้อ
ผมมาต้อนรับผู้นำ
ก็เป็นพี่น้องนี่เด้อ
ครับผม คุณแม่อุสา มายามคุณแม่สุภาพครับ
ค่ะ
ทีมงาน
เอาพี่น้อง
เอา
คลิปนี้ไปครับนี่ คลิปหน้าไว้พ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวนี้คือ